มาเรามาหา OG กันต่อ ทำให้ OG ไปเสร็จไปเป็นอย่างๆเลยฮะ เอียกเอ้ยอย่าชน แต่ไม่ชนหรอกเกยเลยแหละเกยไปเลย โอเค ไอ้ร้านเฮงซวยเอ้ย ฉันเบื่อร้านพวกแกจริง ไอ้ร้านเฮงซวย เอ้ยเป็นไรวะ นายทำได้ดีมากเลยว่ะซีเจ นายฆ่าแบบ กิบมาก นายแม่งโหดใช้ได้เลยว่ะซีเจ ฉันก็ทำตามที่นายบอกแล้วไงนายบอกให้ฉันฆ่าไม่ใช่เหรอ เย่เย่คราวนี้แหละฉันไม่มี อะไรหนามฝังทางแล้วล่ะเสี้ยนฝังคอ ประมาณนี้ ฉันจะเป็นแรปเปอร์ให้ดังให้ระเบิดไปเลยเพื่อน แต่นายต้องมาบ้านฉันก่อนนะวันนี้ ไปฟังเพลงที่ฉันร้องไหมล่ะ เย่เย่ เย่เย่ นี่ <laughs> แซวกันไปฮะตามภาษาเพื่อนฮะ โอเค IOG ไปอยู่ไหนวะ OG ไปไหนแล้ววะ โอ้ OG โอ้ OG ไปอยู่บ้านเราแล้ว ก็ IOG มันก็จะให้เราไป ฟังเพลงที่บ้านของเรานะก็บ้านเราแหละ เอียด ไปฮะ โอเคเราก็มาถึงไอ้บ้าน IOG ละ OG มันมาอยู่นี่ละโอ้จักรยาน ทีดิฟมาไกลหน่อยใครโทรอีกแล้ว เฮ้ยซีเจ นายมาว่าไง OG นายมาฟังเพลงที่บ้านฉันหน่อยสิวะเพื่อน โอเคข้าก็มาอยู่หน้าบ้านเองแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาฟังเพลงแกแล้วกันเอาหน่อยนะเพื่อนนายขอบใจมากนะสิ่งที่นายทำให้ฉันน่ะทั้งเครื่องเสียงทั้งค่าเนื้อเพลงขอบใจมากโอเค มาถึงบ้านแล้ว เย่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  นี่คือเพลงอะไรของมันก็ไม่รู้นะเพลงแรปเปอร์ของ IOG เขา อะไรของมันวะ ฉันโคตรโหนคูเลยว่ะซีเจ อันนี้ก็ไอไรเดอร์ก็มาด้วยนะ นี่มันเพลงบ้าอะไรของพวกมันวะเนี่ย <laughs> แรปใหญ่แรปใหญ่ โอ้ยโหนคูชิบเป๋งเลยว่ะซีเจ อะไรของมันก็ไม่รู้ไอ OG นี่ ว่าไงพี่สวิต โอเคโอเค อะไรอะไรไอ้ไรเดอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกพี่มันมีไอ้พวกอันนั้นมันมาอะไรก็ไม่รู้อะ ว่าไงนี่พี่ชีวิตนำทีมครับ ไปดิจัดการมันดิ อันนี้ก็หนีออกมานะดันมาเกิดเรื่องข้างนอกนะ ฮะมีแกพวกบังหลักมันมาเหรอพี่ เอารถไปปิดเลย เดี๋ยวฉันเอาไปปิดคันหนึ่งนายเอามาปิดฉันคันหนึ่ง โอเคฮะก็ทำบังเกอร์นะครับผม ไม่ให้ไอ้พวกแก๊งบางหลักมันได้เข้ามาในถิ่นเรานะ มันกำลังจะบุกมานะ มาแล้ว2คันครับผม โอเค โอเคใจเย็นอยู่นี่โอเค โอเคหนึ่งตัว โอเค จู่โจมจู่โจมแบบเงียบๆ อ้อมหลังครับตลบหลังครับตลบหลังครับนี่ตลบหลังครับตลบหลังโอเค อีกตัวหนึ่งตัวนึงอยู่นู่น เอาเฮียติดรถ โดนสักที โอ้ ซีเจระวังมันอยู่ข้างบนสะพานเพื่อน โอเคโอเคกูวิ่งว่ะวิ่งอย่างเงี้ย ออกมานี่เหรอ ซีเจมอยู่บนสะพานยิง ยิงอยู่ลงมาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งโอเคอีกตัวหนึ่ง ลงมาแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยมันเข้ามาทางลัดบ้านเราอ่ะพี่ โอเคมันบูมาแล้วบูมาแล้ว อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งอยู่ตรงรถตัวหนึ่ง เฮ้ยตรงนู้นตัวหนึ่งเฮ้ยมันเข้าทางนู้น โอ้แม่งเล็งแต่กู มึงไม่เล็งลูกน้องกูวางวะ เฮ้ยซีเจซ้ายมีซ้ายมีโอเคโอเค โอ้โหขวาขวาหลังหลัง หลังหลังโอ้โห ไม่เข้าทุกที่เลย โอ้โหไม่ได้ว่ะ นี่อีกนี่อีกโอ้โห ยิงหมดยิงหมดยิงหมด ยิงเองนี่ เฮ้ย บังอาจมากที่มาเข้าถิ่นเรา มันต้องเจอดีอย่างนี้แน่ โอเคเข้าบ้านต่อดีกว่า แม่งเอ้ยไอโอจีแม่งไม่รู้เรื่องเลยแม่งแรปอยู่ในบ้านโอเคครับเราก็ทำภารกิจของ OG เสร็จเรียบร้อยนะครับผมต่อไปครับผมก็จะไปทำของไอทูเพนนีนะที่มันโทรมาตอนที่ผมทำภารกิจไอ OG ยังไม่เสร็จนะครับผมไปเดี๋ยวพาไปทำภารกิจไอนี่กันต่อโอเคครับเราก็ถึงภารกิจจุดของไอทูเพนนีนะโอ้นี่มันร้านโดนัทหรือเปล่าเนี่ยลูกเบลเลอร์เลยเฮ้โอเคโดนัทจริงๆเราก็มาจอดตรงนี้นะฮะ จะไปเจอกับไอ้ตำรวจสารเลวไม่อยากเจอขี้หน้ามเลยโอเคกดไลค์มาหนึ่งทีใครไม่รู้ <laughs> เฮ้ย CJ เพื่อนเก่าเรามาแล้วว่ะเพื่อน ไออารมณ์ของ CJ ว่าแม่งไม่อยากเจอไอพวกนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยนายหลบหลบให้เพื่อนเรานั่งหน่อยซิ อันนี้แบบพูดเชิงแบบแฝะๆนะครับผม ไง CJ นายมีอะไรให้ฉันทำล่ะ อันนี้มันก็แบบว่าขู่ๆ CJ นะครับผม เรามีงานให้นายทำหมด CJ ฉันอยากให้นายอ่ะไปเผาบ้านคนคนหนึ่ง มันก็ฆ่าตำรวจเหมือนแกนั่นแหละแต่ฉันไม่ชอบมันเท่าไหร่ นายต้องเผานะ เผาแบบจัดหนักเลยนะเพื่อน งานนี้ ไอ้ตำรวจสารเลวอีกแล้ว โอ้โห พูดถึงตำรวจปุ๊บเจอปั๊บเลย เฮ้ย ตำรวจรถมาวะ กูขอได้ไหม อ้าว สวย กูไม่ติดดาวใช่ไหมเนี่ย อ้าวขโมยเลยทูเมนีด้วยเป็นไง เก๋าเกิน CJ อ๋อ ตรงนี้มาให้เราเก็บไอ้นี่แน่เลย ระเบิดขวด โอเคฮะ ตรงนี้ก็จะมีระเบิดขวดนะครับผม ที่เราต้องไปเผาบ้านมันนะ หรือว่าเรียกกันง่ายๆก็เรียกว่าอะไรวะ ตอฟ มูโลตอฟ ใช่ปะวะ ชื่ออย่างงี้วะ <laughs> โอเคไหมช่างมันช่างมันงั้นเราก็จะถึงบ้านที่เราต้องมาเผาแล้วนะครับผม ต้องยิงพวกมันไปเนี่ย อ๋อ นี่มันมาเฝ้าแก๊งเหรอ กูยิงนะ ยิงนะ ฟังเลยครับ โอเค เฮ้ย ยังไม่ตรง โอเคฮะ ตรงนะครับผม โอ้ย ไฟติด เฮ้ย ไฟติด ฮิปแมนเข้าสิง ฮิปแมนเข้าสิง มาดิ ฮิปแมนเข้าสิง <laughs> โอเคฮะ ไปเผาต่อนะ ตามจุดหน้าต่างของมันเลย ตรงนี้มีไหมโอ้ ไม่มีแฮะ ตรงนี้ไหมโอ้ มี เฮ้ย ใครยิงวะ ไหนวะ โอเค อยู่นี่ เก็บเสียง ไม่ให้คนทางแถวข้างบ้านเขาตื่นนะฮะ ตื่นตระหนก อย่าติดตูได้ไหม กดค้างเลยนะ แล้วแต่ระยะนะ โอเค มีเกาะให้ด้วยเจ้า กะระยะให้ดีนะ ผมนี่ก็กะระยะไม่โดนเลย ยืน โอเคฮะ เหลืออีกบานหนึ่งเฮ้ย ใครยิงวะ ฮิปแมนเข้าสิง อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า ศพ ตรงไหนอีกอะ ไม่ต้องเก็บเสียงกันแล้ว ยืนไกลๆหน่อยแป๊บนึง ยืนไกลแป๊บนึง โอเคฮะ ตรงนี้เป็นอีกจุดสุดท้าย โอเค ไปที่หน้าบ้าน มี cutscene ให้ด้วยเหรอวะ โอ้ มี cutscene ให้ด้วย เละครับ เผาบ้านศัตรูครับ เฮ้ย มีผู้หญิงอยู่ด้วย เฮ้ยช่วยฉันด้วยโอเคเราก็ต้องเข้าไปช่วยครับแม่งเอ้ยเผาบ้านก็ไม่พอต้องไปช่วยเขาอีก ผมตายแล้วครับผมอยู่ไหนโอเคมันต้องมีถังดับเพลิง ไปต่อนะครับ ผู้หญิงน่าจะอยู่ชั้น2นะนี่ครับบันไดโอเคทางบันไดละเจอ นี่ไงเจอละดับไฟก่อนครับ ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย เฮ้ยดับก่อน ยังไม่ดับอีกเหรอ โอเคฮะ ช่วยฉันด้วยพ่อหนุ่มรูปหล่อ <laughs> นี่ มีหินถล่มมาด้วย โอเคตามฉันมาอย่าตกอกตกใจตั้งสมาธิตั้งสติโอเคครับเมื่อกี้ตรงนี้มันทางตันแล้วเมื่อกี้หินถล่มแล้วโอเค ดับไฟไปเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้หญิงมันเดินมาไม่ได้เราเดินได้ ตามมาตามมาตามมา โอเคหินมันถล่มแล้วตามมาโอ้ไฟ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  ทางนี้สิเฮ้ย <laughs> ขีดปลดป่องอะ ตามมายัง โอเคตามมาเราต้องเดินช้าๆด้วยนะฮะอย่าเดินเร็วเกินไปนะเดี๋ยวเขาจะไม่ตามนะฮะ ตามมายังโอเค เดี๋ยวคุณผู้หญิงเขาจะเดินเหยียบ เนี่ยดับเลยครับยาวๆครับผม ดับไป โอ้ไฟลุกกูไฟลุกกูไฟลุกกูเอา ไปโกไรเดอร์ไปแล้ว โอเค ตามมาเลย มายังโอเคเดี๋ยวกูไม่มา ทางนี้ทางนี้ เอาไม่มาล่ะโอเคตามมาตามมา เจอหินถล่มอีกแล้ว ขวาขวา มีเงินก้อนหนึ่งจัดดิ ตามมาเลย ตามมาเร็ว โอเคไปกันเลย ออกมาเลยน้อง สาว
Hey man, I owe you my life.
ขอบใจมากพ่อหนุ่มโอ้โหจุ๊บเลยเหรอ เอางี้เลยนะ
I was nearly dead there for sure.
โอเคเราต้องไปส่งเธอ
Girl, you want me to take you home?
ตามมาเลย
Yeah, please, thanks.
นี่ก็จะเป็นผู้หญิงคนแรกนะ โอ้เธออยู่แถวบ้านเราเลยนี่หว่า หลบไปซิ แก
This is my place here.
โอเคเฮ้ยอยู่แถวบ้านเราเลยนี่หว่า
What's your name?
ที่บ้านเธอของเธอเหรอนี่
Robinson. Give me a call sometime. We should go out or something.
อยู่ ใกล้ๆแถวบ้านเราเลย ขอบคุณมากซีเจ
Okay, I'll catch you later, CJ.
บ๊ายบายซีเจ เชด เฮ้ย เจ๋งว่ะ มีรถให้เราด้วย รถเต่า โอเคครับ ก็จบกันไปกับคลิปเพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม